สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Survival Mobile เหมือนเดิมนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเซอร์ออนไลน์เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาเจอกันบริเวณกว้างๆแบบนี้ก็ไม่เป็นอะไรไปไปไม่ได้นะครับ ก็คือทางเซิร์ฟ ARK t007 ที เอช ก็ได้จัดกิจกรรมอีกแล้วนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็คือกิจกรรมถล่มบ้านแอดมินนะครับ ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันแบบสร้างกิจกรรมอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็การกิจกรรมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แอดมินเผ่าแอดมินซีดา พวกแอดมินเป้ แอดมินช้างนะครับ แล้วก็มีน้องอีกคนหายไปไหนนะครับ เอช สอง เค นะครับ ก็มาช่วยกันทำกิจกรรมนะครับ ให้น้องๆในเซิร์ฟมาร่วมกันถล่มเอาของรางวัลนะครับ ของรางวัลก็จะอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ บ้านเล็กๆหลังนี้นะครับ แต่ก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับของรางวัลเล็กน้อยนะครับ เล่นกันสนุกนะครับ ตอนนี้ก็เหล่าแอดมินก็กำลังช่วยกันแบบตั้งป้อมตั้งกับดักอะไรต่างๆนะครับ แอดมินสีดาก็อยู่ข้างบนนะครับแอดมินเป้ก็กำลังไล่ดูป้อมนะครับ กำลังสร้างป้อมอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ เหลือเสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้ก็ นี่ก็น้อง เอช สอง เค นะครับ ชื่อน้องอะไรไม่รู้ครับ ยังไม่ได้ถามชื่อเลยนะครับ คุยกันก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็กำลังช่วยกันทำป้อมนะครับ เดี๋ยวก็จะวางกับดักอีกนิดนึงนะครับ กิจกรรมก็จะเริ่มหลังจากที่เห็นคลิปลงใน YouTube นะครับ แชร์ไปในกลุ่มก็จะเริ่มถล่มกันเลยนะครับ กฎก็ไม่มีอะไรมากครับ ห้ามใช้ไททันเหมือนเดิมครับ แต่สัตว์อื่นนี่น่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะไปคุยตกลงกันในกลุ่มอยู่นะครับ เพราะไททันนี่มันน่าจะโกงกว่าเพื่อนนะครับแต่เราไล่วางกับดักด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นกันไปนะครับ ก็หาอะไรอัดๆดูกันไปนะครับ บริเวณกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ ระหว่างใกล้ๆถ้ำแมลงหรือว่าปล่องภูเขาไฟนะครับ ระหว่างที่มีลานทุ่งหญ้ากว้างๆนะครับ ตอนนี้ก็ช่วยกัน ทำป้อมอะไรกันอยู่นะครับ เหมือนนกยักษ์ของน้องสองเคนี่จะโดนสัตว์ป่าตีนะครับ กำลังช่วยกัน ทำนะครับ กิจกรรมน่าจะเปิดประมาณช่วง หลังเที่ยงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วนะครับ ตัดต่อวิดีโอก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ลงคลิป ก็หลังจากนั้นก็เปิดให้ถล่มกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็ได้เปลี่ยนเป็นโหมด พี วี เอ็กซ์ นะครับ เล่นโหมด พี วี พี นี่รู้สึกว่ามีปัญหาเยอะนะครับ เจ้าดิโลนี่ควันดีมากเลยนะครับ กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใช้ฝีมือตัวเองมาถล่มเอาของรางวัลในบ้านได้นะครับ ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ เล่นเอาสนุกกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่วาง กับดักนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความสนุกให้น้องๆในเซิร์ฟนะครับ ก็ช่วยกันสร้างนะครับ เซิร์ฟก็ เล่นกันสบายๆนะครับ ผู้ ที่เล่นแบบสงบก็ให้สร้างในเขต พี วี อี นะครับ ผู้ที่ แบบสายตีบ้านอะไรก็ให้ย้ายเข้ามาสร้างใน พี วี พี นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นเขต พี วี พี นะครับ ถ้าเราเล่นแบบ เปิดทั้งแมปมันก็ สายที่ตีบ้านมันก็บางครั้งมันก็ไล่ตีมั่วไปหมดนะครับ ก็มีการทะเลาะอะไรกันแล้วก็เล่นไม่ค่อยสนุกกันนะครับ นี่เรากำลังไล่วางกับดักนะครับ เดี๋ยวจะขออัดสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวถ้าอัดยาวเกินไปก็เวลาตัดต่อคลิปมันก็จะนานนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนี้ก็พอเหมาะนะครับ ไม่นานจนเกินไปนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เซิร์ฟก็ รับคนเข้าเล่นเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ทักลิงก์ Facebook ไลน์ หรือว่า Discord มาได้นะครับ ก็จะทยอยตอบกันทุกคนนะครับ จะช้าหน่อยแต่ก็ได้เข้าเล่นกันนะครับ สำหรับคนที่รอไหวนะครับ บางคนก็รอเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีเลยนะครับ คนสนใจเข้ามาเล่นเยอะกันมากกันครับ ก็เลยแบบ ตอบช้านะครับ ข้อความแชทเยอะมากเลยนะครับ บางครั้งก็ ไม่ได้อ่านข้อความของใครก็ขออภัยด้วยนะครับ มันตอบแชทไม่ค่อยไหวนะครับ มันเยอะเกินไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเราพาชมขึ้นบินดูบริเวณกิจกรรมครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นบ้านกิจกรรมนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นสาย พี วี พี ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ ป้อมก็ไม่เยอะเกินนะครับ เดี๋ยวก็มาดูฝีมือของเด็กๆน้องๆในเซิร์ฟนะครับว่า จะพังได้หรือเปล่านะครับ ครั้งที่แล้วก็ จัดตรงนี้นะครับ แต่ก็ รู้สึกว่า ไม่แตกนะครับ ผ่านเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เลยแบบ พังของกลับคืนไปหมดเลยนะครับ มาลุ้นดูกันครั้งนี้ว่า จะแตกหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นพวกแอดมินนะครับ กำลังช่วยกันสร้างป้อมสร้างกับดักวางกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอา เตรียมอาวุธมาถล่มกันได้เลยนะครับ หลังจากที่โพสต์คลิปลงใน YouTube แล้วก็ แชร์ไปในกลุ่มนะครับ ก็มา ถล่มเอาของรางวัลกันได้นะครับ มาร่วมสนุกกันนะครับ ก็จะมีเสียงหมาเสียงเป็ดเสียงไก่เยอะไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มีมีคนมาด้วยนะครับ สงสัยมีคนเข้าซอยผิดนะครับ หมาเห่าอะไรนะครับ วันนี้ก็พามาชมดูบริเวณกิจกรรม แล้วก็พวกเราแอดมินมาช่วยกันสร้างบ้านกิจกรรมแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ กำลังขยันขันแข็งกันเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ